สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม Ongsama อีกเช่นเคยครับ และวันนี้เราอยู่กับ Patch เกม Chaos Zero Nightmare นะครับ ซึ่ง Patch นี้นะครับจะเป็น Second Update นะครับ ซึ่งจะอัปเดตเข้าเกมวันที่ สาม ธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาดูกันเลยว่าในอัปเดตนี้มีอะไรกันบ้างนะครับ อัปเดตนี้นะครับ อย่างแรกเลยจะเป็นเรื่อง Currency Requirement Improvement นะครับ ก็คือเป็นเรื่องที่มี feedback จากทางผู้เล่นนะครับว่าการอัพตัวละครในเกมนี้เนี่ยมันใช้เงินเยอะมากเลย และตอนนี้ก็ไม่มีเงินอัพตัวละครกันแล้วนะครับ ทางผู้พัฒนาเนี่ยก็เลยทำการแก้ไขนะครับ ลดจำนวนเงินที่ใช้อัพตัวละครนะครับ แล้วก็ partner ด้วยนะครับ โดยตัวละครเนี่ยจะลดจาก หนึ่งล้านแปดหมื่น เหลือแค่ สองแสนหนึ่งหมื่นหกพัน นะครับ และในส่วนของ partner นะครับ จาก ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ จะลดเหลือ หนึ่งแสนสามพันแปดร้อย นะครับ นี่คือหมายถึงการอัพถึงเลเวล หกสิบ นะครับ ทั้งตัวละครและก็ partner เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการอัปเดตที่โอเคอยู่นะ เพราะว่าเราจะได้มีการไปอัพตัวอื่นๆนะครับ เพื่อที่จะได้เล่นตัวละครอื่นๆได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ใครที่อัพตัวละครไปแล้วนะครับ เงินที่ใช้อัพนะครับ ก็จะได้กลับคืนมาในวันที่ สาม นี้ แต่จะได้แค่เงินนะครับ จะไม่ได้อุปกรณ์อัปเกรดด้วยนะครับ อันนั้นเราต้องไปหามาใหม่เองนะครับ อ่ะ เสร็จจากเรื่องเงินนะครับ ทางทีมงานก็ได้ก็ได้ add นะครับ Black Horn Trade นะครับ เป็นร้านค้าร้านใหม่นะครับ เข้ามานะครับ โดยร้านค้าเนี่ยนะครับ ก็จะขายพวกอุปกรณ์อัปเกรดตัวละครนะครับ ก็จะเป็นพวกเพชร อ่า ผมเรียกอะไรดีอะ ไอเพชรที่อัพ potential นะนะ จากในรูปนี้แล้วก็เป็นเพชรที่ใช้อัพตัว memory fragment หรืออุปกรณ์ของเรานะครับ เขาจะมีขนนกทอง แล้วก็มีไอตัวเพชรทอง โอ้โห นี่คือเรียก <coughs> เรียกตามรูปสุดๆนะ ก็คืออันนี้เอาไว้อัพขนนกนี่ก็เอาไว้อัพพวก potential นะครับ แล้วก็ไอตัวเพชรทองนี่ก็เอาไว้สร้างไว้ craft ตัว memory fragment เนอะ ซึ่งการจะแลกพวกนี้นะครับ ต้องใช้ Crystal of Discord นะครับ ซึ่งเราจะได้มาจากการเล่น Chaos นะครับ การลง Chaos ก็จะมี drop ตัวนี้เป็น currency ใหม่เข้ามา โดยที่เขาบอกว่าไอ้จำนวนการ drop ของตัวคริสตัลเนี่ยจะไม่ได้โยงโยงกับความยากของ Chaos นะครับ ก็คือแบบก็คือมันอาจจะมีผลต่างกันไม่มาก อย่างเช่นระดับ สิบ อาจจะมากกว่าระดับ เก้า หนึ่ง ชิ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะเขาใช้ว่า not heavily affect นะครับ ก็เดี๋ยวของจริงมาแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยมาดูกันว่ามันเป็นยังไงนะครับ อ่าซึ่งหลังจากที่มีการเพิ่มไอตัว shop นี้เข้ามาเนี่ยก็อย่างที่เขาต้องการเลยครับก็คือเขาต้องการที่ทำให้เราเนี่ยสามารถอัปเกรดตัวละครได้หลากหลายมากขึ้นนะครับ จะได้ได้รับประสบการณ์ในการเล่นมากขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนต่อไปนะครับจะเป็น Chaos Gameplay Experience Improvement นะครับ ก็คือเป็นการเพิ่มประสบการณ์นะครับ ปรับปรุงแล้วก็เพิ่มประสบการณ์ในการเล่นโหมด Chaos นั่นเองนะครับ เพราะเขามองว่าโหมด Chaos เนี่ยมันค่อนข้างที่จะใช้เวลานะครับ เขาก็เลยอยากจะทำให้มันแบบสั้นลงหน่อย สั้นลงหน่อยแล้วก็ smooth ขึ้นนะครับ จริงๆต้องบอกว่าทำให้มันดู smooth ขึ้นลื่นไหลขึ้นมากกว่านะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่าไอตัวพรที่เราจะได้รับก่อนเข้า Chaos เนี่ยตอนแรกเนี่ยนะเขาบอกเลยว่าจะการันตีมีหนึ่ง option ที่เป็น Reaper Feature นะครับ ซึ่งตอนนี้ออกไปแล้ว เลยกลายเป็นว่า Reaper Feature เนี่ยจะมีโอกาสออกมานะครับ ก็คือสุ่มออกเหมือนเหมือนเหมือนเดิมนะครับผม โดย Reaper Feature นะครับ ก็คือจะทำให้ Monster นะครับเลือดเหลือแค่หนึ่งนะครับในการต่อสู้ธรรมดา สาม รอบแรกนะครับ ก็คือการต่อสู้ที่เป็นจุดสีแดงธรรมดานะครับ สาม ครั้งแรก Monster จะเลือดแค่หนึ่งนะครับ ซึ่งทำให้เราจบด่านไวขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถทำให้เราสร้าง deck ได้ไวขึ้นด้วยนะครับผม โอเค แล้วก็อย่างถัดมานะครับ จะเป็น Face Memory Point นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับ เป็นสิ่งที่ทุกคนรอมานาน มันก็คือจำนวน Save Data นั่นเองนะครับ ก็คือเกมนี้เนี่ย เวลาเราลงไปในโหมด Chaos นะครับ เพื่อไปสร้าง deck ของเราเนี่ย มันก็จะมีจำนวน Save Data นะครับ ความจุที่เราจะใช้ได้ก็ขึ้นอยู่กับระดับความยากของ Chaos ที่เราลงว่ายิ่งลงระดับสูงก็ก็จะยิ่งจุตรงนี้ได้เยอะก็จะยิ่งสร้าง deck ได้เยอะขึ้นนะครับ ซึ่งจากเดิมเนี่ยเราต้องเปิดเว็บเพื่อคำนวณนะครับ ว่าตอนนี้เราใช้ไปเท่าไหร่แล้ว แต่ตอนนี้นะครับทีมงานจะเพิ่มแบบเรียลไทม์ให้เราเลยนะครับทำให้เราเห็นได้เลยว่าตอนนี้เราใช้ไปเท่าไหร่แล้วนะครับ แล้วก็ความจุสูงสุดเท่าไหร่นะ ตรงนี้ก็จะได้คำนวณกันได้ง่ายขึ้นนะครับผมอ่ะแล้วก็ถัดมานะครับเป็นสิ่งที่อยู่ในการพัฒนาอยู่ก็คือจะลดระยะเวลาการใช้ skill ลงนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็มองว่าระยะเวลาการใช้ skill ตัวแอนิเมชันเนี่ยมันค่อนข้างที่จะนานนะครับ แล้วก็ทำให้การเล่นมันไม่ค่อยลื่นไหล เขาก็เลยคิดว่าอาจจะมีการลด delay หลังการใช้ skill หรือว่าอาจจะให้มีการข้ามแอนิเมชันไปเลยก็เป็นได้นะครับ แต่อันนี้เดี๋ยวต้องรอดูในอนาคตถัดไปนะครับกำลังอยู่ในระหว่างการพัฒนาเนอะถัดมาเป็นเรื่อง Quality of Life Improvement นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก Improve ยู ไอ ต่างๆนะครับ อย่างแรกเลยก็คือเขาจะทำให้เราเห็นว่า turn ปัจจุบันตอนนี้อยู่ที่ turn เท่าไหร่แล้วนะครับ ในโหมด Basin of Hyperspace Nebula Distortion แล้วก็คอนเทนต์อื่นๆที่ใกล้เคียงกันนะครับ ก็คือไต่หอตีบอสนะครับ เราจะรู้ได้เลยว่าตอนนี้เราใช้ turn ไปเท่าไหร่แล้วนะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นข้อดีนะทำให้เรารู้ว่าโอเค เราควรจะเล่นแบบไหน เพราะว่าโหมดพวกนี้ส่วนใหญ่จะจำกัด turn เพื่อเอาเพื่อให้ได้รางวัลสูงสุดนะ โอเค ถัดมานะครับก็จะเป็นการเพิ่มระบบ Quick Formation Option ก็คือเป็นการที่เราเนี่ยสามารถที่จะเซตทีม สอง ทีมนะครับ เวลาลงตัว Basin of Hyperspace เนี่ยได้ในทีเดียวนะครับ จากเดิมต้องเซตทีละทีมนะครับ ตอนนี้คือเราสามารถเซตทีเดียว สอง ทีมพร้อมกันได้เลยนะครับ ตามรูปนี้เลย จิ้มเลือกเลยว่าจะให้ใครอยู่ทีม หนึ่ง ทีม สอง นะครับ อ่า อันนี้ก็ทำให้เราเซตทีมได้ไวขึ้นนะ ก็ดีเหมือนกัน แล้วก็ต่อไปเป็นการปรับปรุงเรื่องแอนิเมชันนะครับ ก็ในการเล่น Chaos เนอะเขาบอกว่าตอนที่เราเข้าสู่ช่วงสติแตกเนี่ย ก็ screen effect ก็จะดูดูแบบรุนแรงมากขึ้นนะ intense นะครับ แบบว่ารุนแรงมากขึ้น แล้วก็ตัว area ที่ไม่สามารถไม่สามารถบ่งบอกได้เนี่ย จะมีเอฟเฟกเพิ่มขึ้นนะครับ ให้ดูแบบเออก็คือแบบเพิ่มเอฟเฟกต์ให้เกมมันดูแบบดูหม่นหมองดู dark ดูหดหู่มากขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะว่าเขาต้องการที่จะให้เราเนี่ยได้รับประสบการณ์ตัวเขาเรียกอะไรอะอารมณ์ความรู้สึกของตัวเกมที่เขาต้องการให้มันเป็นแบบแนว dark dark นะครับ อย่างนี้หม่นหมองหม่นหมองนะอ่ามากขึ้นนะ ก็พยายามที่จะทำ Presentation ก็คือการนำเสนอนะครับที่ให้ประสบการณ์ที่ดีกับผู้เล่นต่อไปนะครับ นั่นเอง ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะเพิ่มมาหม่นหมองขนาดไหนนะอันแค่ทุกวันนี้เล่นแล้วก็สติแตกทุกวันอยู่แล้วนะครับ <laughs> โอเค ถัดมาจะเป็นเรื่องของยูกินะครับ เพราะว่ามีผู้เล่นหลาย ๆ คนนะครับ เขาบอกว่าตัวยูกิเนี่ยมันดูไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยทีมงานเขาก็ต้องเข้ามาดูแลนะครับ โดยที่ต้องระมัดระวังอย่างมาก เพราะว่าเขาบอกว่ายูกิเนี่ยจะใช้งานได้ดีเมื่อต่อสู้กับศัตรูสองตัวขึ้นไปนะครับ เพราะว่า skill ยูกิส่วนใหญ่ก็จะเป็น skill ตีหมู่นะ ทีนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดเขาทำการเพิ่มค่า status เข้าไปตรงๆเนี่ยมันอาจจะทำให้เกมมันเสีย balance ได้นะครับ ก็ต้องดูว่าเขาจะมี buff ยังไงนะครับ จะแก้ไขให้ไปเป็นแนวทางไหนนะครับ ซึ่งสิ่งแรกที่เขาคิดไว้ก็คือเขาจะทำให้ยูกิเนี่ยมีการ build build up option นะครับ ที่สามารถเลือกเป็นทางเลือกเพิ่มเติมได้นะครับ ก็คือจะทำให้ยูกิเนี่ยไปเป็น single target เลยนะครับ จากเดิมเป็นเป็น multi target ก็จะมี build ที่ทำให้เป็น single target ได้นะครับ แต่ว่าเขาบอกว่ายังไม่มานะ คืออันนี้เป็นแค่สิ่งที่กำลังคิดอยู่ แล้วก็คิดว่าจะทำนะครับผม ก็ต้องคอยดูต่อไปว่ายูกิเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ แต่เขาก็บอกว่า คอนเทนต์ที่จะอัพเข้ามาในภายหลังเนี่ยที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยจะเป็น Great Rift กับโคแล้วก็ Codex เนี่ยเขาบอกว่า สอง อย่างเนี้ยจะเป็นสถานที่ที่แสดงพลังของยูกิออกมานะครับ ซึ่ง ก็น่าถ้าพูดอย่างนี้ก็ต้องหมายความว่าเป็น โหมดที่ศัตรูออกมาค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ยูกิก็จะแสดงพลังของเธอได้ดีเพราะเธอจะเก่งกับ monster สองตัวขึ้นไปนะครับ โอเค ยังไงเดี๋ยวก็ต้องรอดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ก็รออัปเดตเพิ่มเติมจากทีมงานเขาอีกทีละกันนะ ตอนนี้ก็เป็นแค่แผนที่วางไว้ก่อน ถัดมานะครับเขาบอกว่าเรามีโอกาสที่จะเจอ Dimensional Tunnel นะครับในการเล่น Codex ด้วยนะครับผม Dimensional Tunnel เนี่ย เอ่อก็เป็น อีเวนต์พิเศษในซีซั่นนี้ที่พอเราเข้าไปเล่นใน Lab Zero เรามีโอกาสเจอที่มันจะเป็นเด็กเรืองแสงแล้วเราเข้าไปในอีกมิติหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็จะมีพวก Forbidden Card ให้เราเก็บมีอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะ โผล่มาในการเล่น Codex ธรรมดาด้วยนะเออ ถัดมานะครับเขาบอกว่าเมื่อเราได้รับตัวละครที่ Complete Ego Manifestation แล้วก็คือ ตัวละครที่ปลดล็อก เอ็ม หก แล้วนะครับ ก็คือได้ซ้ำเจ็ดตัวแล้วเนี่ย เขาบอกว่าเราจะได้รับรางวัลเพิ่มเติมที่เรียกว่า Spectral Cubes นะครับ โดยตัวเจ้า Spectral Cube เนี่ยจะสามารถใช้ในการซื้อ Memory Code ของ ตัวละครนะครับ Partner Prim Module แล้วก็อื่นๆได้ด้วยนะครับ เขาก็เลยบอกว่าผู้เล่นคนไหนที่ได้ตัว ได้ตัวซ้ำเกิน เจ็ด ตัวไปแล้วเนี่ยไอตัว Spectral Cube เนี่ยก็จะส่งให้กับอีเมลในอัปเดตในอนาคตนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าก็ยังมีอัปเดตต่างๆที่จะตามมาอีกหลายอย่างครับที่เขาจะมีการ แชร์รายละเอียดพวกนี้อีกครั้งนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าเขาพยายามที่จะ communicate กับทาง ผู้เล่นนะครับ ผ่านทาง Developer Note นะครับ Live Stream แล้วก็ Channel ต่างๆนะครับ เพื่อที่จะฟัง feedback ของพวกเรานะครับ แล้วก็หวังว่า เขาจะเราก็จริงๆต้องบอกว่าเราก็หวังว่าเขาจะนำ feedback ตรงนี้ไปปรับปรุงตัวเกมนะครับ เพราะว่า เท่าที่ดูทีมงานก็มีความกระตือรือร้นนะครับ ในการนำ feedback ของผู้เล่นเนี่ยไปปรับปรุงแล้วก็พัฒนาตัวเกม นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ feedback ของผู้เล่นเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากนะ เพราะว่า ถ้าคุณเล่นเกมมาหลาย ๆ เกมอ่ะคุณก็จะ พบกับเกมที่แบบว่า ทีมงาน ฟังผู้เล่น ทีมงานที่ไม่ฟังผู้เล่นเลย ทีมงานที่ทำเป็นฟังแต่ไม่ทำอะไรเลยนะ ก็มีนะครับ ซึ่งทีมงานนี้ก็จะจัดอยู่ในหมวดทีมงานที่ฟังผู้เล่นนะครับ แต่ว่าก็ต้องเข้าใจผู้เล่นก็ต้องเข้าใจในบางจุดว่าบางอย่างที่ขอทีมงานไปอ่ะเขาอาจเขามองแล้วมันอาจจะ ถ้าทำอ่ะมันอาจจะทำให้เกมเสียสมดุลได้นะครับ อย่างเรื่องที่เขาบอกว่าการเพิ่มค่า stat ให้กับยูกิอย่างนี้นะครับ เป็นต้นก็คือเราก็เสนอได้แหละ แต่ว่าทีมงานเขาก็ต้องคัดเลือกด้วย แต่อย่างน้อยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรารู้ว่าโอเคเขาก็ยังเห็นความเห็นเรานะเพียงแต่เขาแค่มองว่าถ้าทำสิ่งนี้แล้วมันอาจจะไม่ดีนะครับ คุณผู้เล่นเออนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ นี่ก็ใกล้จะวันที่สามแล้วก็อัปเดตกันเข้ามาแล้ว ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกสนานกับเกมนี้กันต่อไป ซึ่งตัวผมก็เล่นทุกวันนะ รู้สึกชอบใจเกมนี้มากนะ ไม่เคย หลังๆมานี้ไม่เคยเล่นเกมมือถืออันไหนนานเท่าเกมนี้มาก่อนแล้ว ไม่นับ Fate Grand Order เพราะอันนั้นไม่ใช่เกมแต่เป็นลัทธินะครับ โอเค วันนี้เท่านี้แล้วกันครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรไว้ติดตามกัน สวัสดีครับ